สวัสดีทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ความรู้นอกห้องเรียนนะครับ
เราเห็นสัญญาณไฟจราจรกันทุกวันนะครับ แต่เคยหยุดคิดกันจริง ๆ จังๆไหมครับ ว่าทำไมต้องเป็นแค่สี แดง เหลือง เขียวเท่านั้นทำไมไม่ใช่สีอื่นที่แบบ สว่างกว่านี้หรือสวยกว่านี้
นั่นสิคะ
และทำไมไม่ว่าเราจะขับรถอยู่ที่ไหนในโลก กรุงเทพ โตเกียวหรือนิวยอร์ก เราทุกคนถึงเข้าใจความหมายของมันได้ทันทีเลย มันเหมือนเป็นภาษาสากลภาษาแรกของโลกเลยก็ว่าได้
เป็นการเปรียบเทียบที่ดีมากเลยค่ะ มันคืออวัจนภาษาที่ทรงพลังสุดๆ อย่างหนึ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นเลยก็ว่าได้ ลองคิดดูสิคะ แค่ลำแสงสามสี สามารถควบคุมพฤติกรรมของคนนับล้านให้เคลื่อนไหวหรือหยุดนิ่งพร้อมกันได้
เพื่อเป้าหมายเดียวกันคือความปลอดภัย
ใช่ค่ะ มันคือการออกแบบที่เรียบง่าย แต่ส่งผลกระทบมหาศาลต่อชีวิตประจำวันของเรามาก
วันนี้เราจะมาเจาะลึกเบื้องหลังภาษาสามสีนี้กันครับ จากข้อมูลที่เรามีจะพาไปสำรวจตั้งแต่จุดเริ่มต้นที่บอกได้เลยว่า เสี่ยงตายสุดๆ ในลอนดอน
<laughs> ใช้คำนั้นได้เลยค่ะ
ไปจนถึงเหตุผลเชิงวิทยาศาสตร์และจิตวิทยาที่ลึกซึ้งมากๆ ว่าทำไมต้องเป็นสามสีนี้เท่านั้น แล้วก็มองไปถึงอนาคตที่เสาสัญญาณไฟจราจรอาจจะมีสีที่สี่เพิ่มเข้ามา เพื่อคุยกับสิ่งที่ไม่ใช่มนุษย์
น่าสนใจมากค่ะ
เอาละครับ มาเริ่มย้อนอดีตกันก่อนเลย ปกติเวลาเรานึกถึงไฟจราจร เราก็จะนึกถึงรถยนต์ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เป็นภาพจำเลย
แต่ในข้อมูลที่เราได้มาบอกว่ามันมีมาก่อนที่รถยนต์จะแพร่หลายเสียอีก เรื่องนี้ทำผมประหลาดใจมากเลย
จริงค่ะ
โลกที่ยังใช้รถม้าแต่มีสัญญาณไฟจราจรแล้ว มันเป็นภาพที่แปลกดีนะครับ
ใช่เลยค่ะ เราต้องย้อนกลับไปไกลถึงปี หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบแปด ที่หน้ารัฐสภาในกรุงลอนดอนประเทศอังกฤษ
โอ้โห นานมาก
ตอนนั้นถนนเต็มไปด้วยรถม้ากับผู้คนเดินขวักไขว่เลยค่ะ ความวุ่นวายทำให้เกิดแนวคิดที่จะนำระบบสัญญาณแบบที่ใช้กับรถไฟมาปรับใช้กับท้องถนน
อ๋อ เพื่อให้สมาชิกสภาข้ามถนนได้ง่ายขึ้น
ถูกต้องค่ะ เพื่อความปลอดภัยของสสเขา
แสดงว่าหน้าตาของมันก็คงไม่เหมือนกับหลอดไฟ แอล อี ดี ที่เราเห็นกันทุกวันนี้แน่
ไม่เหมือนเลยค่ะ มันคือเสาเหล็กสูงๆ ที่มีแขนสัญญาณยื่นออกมาสองข้าง คล้ายๆ กับป้ายสัญญาณของรถไฟที่เรียกว่าเซมาฟอร์นะคะ จะมีตำรวจคอยยืนควบคุมอยู่ข้างๆ ถ้าแขนสัญญาณกางออกในแนวนอน ก็แปลว่าหยุด
ๆ แล้วถ้าไปได้ล่ะครับ
ถ้าทำมุม สี่สิบห้า องศา ก็แปลว่าไปได้ค่ะ
แล้วถ้าเป็นตอนกลางคืนล่ะครับ แขนสัญญาณคงมองไม่เห็นแน่
นี่แหละค่ะ คือจุดเปลี่ยนของเรื่อง ตอนกลางคืนเขาจะใช้ตะเกียงแก๊สเข้ามาช่วย
ๆตะเกียงแก๊ส
ค่ะ โดยมีแสงสีแดงสำหรับหยุด แล้วก็สีเขียวสำหรับไป แต่คำว่าตะเกียงแก๊สในปี หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบแปด นี่แหละค่ะที่เป็นปัญหา
เดี๋ยวเดี๋ยวนะครับตะเกียงแก๊สเหรอครับ ฟังดูแล้วมันเสี่ยงมากเลยนะครับ เหมือนมีระเบิดเวลารออยู่กลางถนนเลย
และก็เป็นอย่างนั้นจริง ๆ ค่ะ หลังจากที่ติดตั้งและใช้งานไปได้ไม่ถึงเดือน
เดือนเดียวเองเหรอครับ
ค่ะ ก็เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้น ท่อส่งแก๊สที่อยู่ใต้ดินเกิดรั่วไหล แล้วก็
บึ้ม
บึ้มเลยค่ะ เกิดการระเบิดขึ้นอย่างรุนแรง ตำรวจที่กำลังปฏิบัติหน้าที่ควบคุมสัญญาณไฟอยู่ตรงนั้นได้รับบาดเจ็บสาหัสมาก
โอ้โห กลายเป็นว่านวัตกรรมเพื่อความปลอดภัยกลับสร้างอันตรายถึงชีวิตเสียเอง แล้วผลเป็นยังไงต่อครับ
โครงการนี้ถูกพับเก็บทันทีเลยค่ะ ถูกมองว่าเทคโนโลยีที่อันตรายเกินไป
ก็คงไม่มีใครกล้าใช้แล้วล่ะครับ
และน่าทึ่งมากที่ความล้มเหลวครั้งนั้นทำให้สัญญาณไฟจราจรหายไปจากเกาะอังกฤษนานถึง หกสิบ ปีเลยทีเดียวค่ะ กว่าจะกล้ากลับมาติดตั้งอีกครั้ง
หกสิบ ปีเลยเหรอครับ เหมือนกับว่าไอเดียนี้มันดี แต่เทคโนโลยีในตอนนั้นยังไปไม่ถึง จนกระทั่งเรื่องราวมันข้ามฝั่งไปที่อเมริกาใช่ไหมครับ ที่เมืองดีทรอยต์
ถูกต้องค่ะ การพัฒนาก้าวกระโดดเกิดขึ้นที่นั่นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเอ็ด ซึ่งเป็นยุคที่อุตสาหกรรมรถยนต์กำลังเฟื่องฟูสุดขีดเลย
รถเยอะขึ้น อุบัติเหตุก็ตามมา
เป็นเงาตามตัวเลยค่ะ ที่นั่นเองค่ะที่เราได้รู้จักกับบุคคลสำคัญชื่อ William Potts เขาเป็นนายตำรวจจราจรที่ต้องรับมือกับความวุ่นวายนี้ทุกวัน
แล้วคุณพอตเขาทำยังไงครับ ถึงได้เปลี่ยนโฉมหน้าของสัญญาณไฟไปตลอดกาล
เขาได้สร้างนวัตกรรมที่สำคัญที่สุดขึ้นมาค่ะ คือการเพิ่มไฟสีเหลืองอำพันหรือ amber เข้ามาคั่นกลางระหว่างสีแดงกับสีเขียว
อ่า นี่เอง
กลายเป็นระบบ สาม สีที่เราคุ้นเคยกันทุกวันนี้ ไฟจราจร สาม สีสี่ทิศทางสุดแรกของโลก จึงถูกติดตั้งที่สี่แยกถนนวูดเวิร์ดและฟอร์ดสตรีทในดีทรอยต์นั่นเองค่ะ
การเพิ่มไฟสีเหลืองเข้ามานี่เองที่เปลี่ยนทุกอย่าง เพราะมันคือสัญญาณเตือนให้คนขับรู้ตัวล่วงหน้า
ใช่ค่ะ
แก้ปัญหาที่คนขับไม่รู้ว่าไฟเขียวกำลังจะเปลี่ยนเป็นแดงเมื่อไหร่ได้ตรงจุดเลย
ใช่ค่ะ และหลังจากนั้นไม่นานในปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสาม ก็มีอีกคนหนึ่งคือการ์เรตมอร์แกน ที่คิดค้นและจดสิทธิบัตรสัญญาณไฟจราจรแบบไฟฟ้าอัตโนมัติได้สำเร็จ
อ๋อ ไม่ต้องใช้ตำรวจคุมแล้ว
ไม่ต้องแล้วค่ะ ซึ่งต่อมาเขาได้ขายสิทธิบัตรนี้กับบริษัท General Electric ทำให้ระบบไฟจราจร สาม สีแบบอัตโนมัตินี้แพร่หลายไปทั่วโลกอย่างรวดเร็วมาก
เดียวกันทันทีเลยใช่ไหมครับว่า ต้องเป็นแดงเหลืองเขียวเท่านั้น มันมีเหตุผลอะไรเบื้องหลังที่ทำให้สามสีนี้ชนะสีอื่นๆขาดลอยขนาดนั้นครับ ไม่ใช่แค่เพราะว่าคุณพอตเลือกใช้เป็นคนแรกแน่
เป็นคำถามที่ยอดเยี่ยมมากค่ะ มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญเลย แต่เป็นผลลัพธ์จากการผสมผสานกันอย่างลงตัวของหลักการทางวิทยาศาสตร์ และจิตวิทยาค่ะ
วิทยาศาสตร์กับจิตวิทยาเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ ถ้าเรามองในมุมวิทยาศาสตร์ก่อนเลย มันเกี่ยวกับคุณสมบัติพื้นฐานทางฟิสิกส์ของแสงล้วน
น่าทึ่งมากครับที่การตัดสินใจเลือกสี มันมีหลักการทางวิทยาศาสตร์มารองรับด้วย มันเป็นเรื่องของอะไรครับ เกี่ยวกับคุณสมบัติทางฟิสิกส์ของสีแต่ละสีโดยตรงเลยหรือเปล่าครับ
ๆ โดยตรงเลยค่ะ ทุกสีในสเปกตรัมแสงมีสิ่งที่เรียกว่าความยาวคลื่นไม่เท่ากัน สีแดงเนี่ยเป็นสีที่มีความยาวคลื่นยาวที่สุดในบรรดาสีที่ตามนุษย์มองเห็น
ยาวที่สุด
ว่าคุณสมบัตินี้นี่แหละค่ะ เลยทำให้สีแดงมันเหมือนเป็นนักวิ่งมาราธอนของสีต่างๆ คือมันเดินทางในอากาศได้ไกลที่สุด และที่สำคัญคือมันกระเจิงหรือถูกรบกวนจากอนุภาคในอากาศอย่างเช่นละอองฝนหรือหมอกได้น้อยที่สุดค่ะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ ก็เลยเป็นเหตุผลว่าทำไมป้ายหยุดหรือสัญญาณอันตรายต่างๆ ถึงนิยมใช้สีแดง เพราะต่อให้ฝนตกหนักหรือหมอกลงจัด เราก็จะยังมองเห็นแสงสีแดงได้จากระยะไกลกว่าสีอื่น
ถูกต้องเป๊ะเลยค่ะ ส่วนสีเขียวถูกเลือกเพราะมันเป็นสีที่ตัดกันหรือคอนทราสต์กับสีแดงอย่างชัดเจน
ๆ แยกง่าย
ใช่ค่ะ ทำให้สมองของเราแยกแยะระหว่างสัญญาณหยุดกับไปได้ในเสี้ยววินาที และสำหรับสีเหลืองก็มีความยาวคลื่นยาวเป็นอันดับสองรองจากสีแดงทำให้มองเห็นได้ดีเช่นกัน แต่จุดเด่นของมันคือเป็นสีที่สว่างและกระตุ้นสายตาได้ดีมาก จึงเหมาะที่สุดกับการทำหน้าที่เป็นสัญญาณเตือนให้ระวังค่ะ
แสดงว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องฟิสิกส์ที่แสงเดินทางมาถึงตาเรา แต่ยังเกี่ยวกับปฏิกิริยาของสมองเราหลังจากที่เห็นสีนั้นๆด้วย
แน่นอนค่ะ เรื่องจิตวิทยาการรับรู้สีมีบทบาทสำคัญมาก ในระดับสากลแทบทุกวัฒนธรรม สีแดงถูกเชื่อมโยงกับอันตราย เลือด ไฟ หรือความฉุกเฉินอยู่แล้ว
เป็นสีโทนร้อน
ใช่ค่ะ มันกระตุ้นให้ร่างกายตื่นตัวและระแวดระวังโดยอัตโนมัติ ในทางกลับกัน สีเขียวมักจะถูกเชื่อมโยงกับธรรมชาติ ความปลอดภัย ความสงบ
ให้ความรู้สึกผ่อนคลาย
เป็นสีโทนเย็นที่สื่อถึงการไปต่อได้นั่นเองค่ะ
การออกแบบนี้ยังละเอียดไปถึงขั้นคำนึงถึงผู้ที่มีภาวะตาบอดสีด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ โดยเฉพาะภาวะตาบอดสีชนิดที่พบบ่อยที่สุด คือการแยกสีแดงกับสีเขียวไม่ออก
แล้วเขาแก้ปัญหานี้ยังไงครับ
นักออกแบบแก้ไขปัญหานี้ด้วย สอง วิธีหลักๆ หนึ่ง คือการใช้เฉดสีแดงและเขียวที่มีความเข้มของแสงต่างกันอย่างชัดเจน และ สอง ซึ่งสำคัญมาก คือการกำหนดตำแหน่งของไฟให้เป็นมาตรฐานตายตัวทั่วโลก
อ๋อ ตำแหน่งชัดค่ะ
ค่ะ นั่นคือสีแดงต้องอยู่บนสุดเสมอ และสีเขียวต้องอยู่ล่างสุดเสมอ ทำให้ผู้ที่มีภาวะตาบอดสี สามารถเข้าใจสัญญาณได้จากตำแหน่งของไฟแทนนั่นเองค่ะ
ผมเคยคิดมาตลอดเลยนะครับ ว่าในบรรดาสามสีนี้ สีแดงคือสีที่สำคัญที่สุด เป็นเหมือนพระเอกที่คอยหยุดรถเพื่อความปลอดภัย
อืม
แต่มีข้อมูลจากแหล่งข่าวของเราชิ้นหนึ่งแย้งว่า จริง ๆ แล้วสีที่สำคัญที่สุดในระบบ อาจจะไม่ใช่สีแดง แต่เป็นสีเหลืองต่างหากทำไมถึงเป็นแบบนั้นไปได้ล่ะครับ
ประเด็นนี้น่าสนใจมากค่ะ และมันเกี่ยวข้องกับแนวคิดที่นักวิศวกรจราจรเรียกว่า เขตตัดสินใจหรือ Dilemma Zone ค่ะ
Dilemma Zone แค่ชื่อก็ฟังดูอันตรายแล้วนะครับ
มันคือพื้นที่อันตรายจริง ๆ ค่ะ ลองนึกภาพตามนะคะว่าเรากำลังขับรถใกล้จะถึงสี่แยก ทันใดนั้นไฟเขียวก็เปลี่ยนเป็นไฟเหลือง
ครับ
เขตตัดสินใจคือระยะทางช่วงนั้นแหละค่ะที่เราเกิดความลังเลสุดขีดในใจว่าจะทำยังไงดี
จะเบรกหรือจะไปต่อดี
ใช่ค่ะ คือถ้าจะเหยียบเบรกเพื่อหยุดก็กลัวว่าจะหัวทิ่มแล้วไปหยุดกลางสี่แยก แต่ถ้าจะเหยียบคันเร่งส่งไปให้พ้น ก็ไม่แน่ใจว่าจะพ้นแยกก่อนที่ไฟแดงจะมาหรือเปล่า
นึกภาพออกเลย ผมเคยเจอสถานการณ์แบบนี้บ่อยมาก คือมันเป็นจังหวะที่หัวใจจะวายจริง ๆ ไม่รู้จะเบรกหรือจะไปต่อดี
อืม
แต่คนส่วนใหญ่รวมถึงผมด้วย มักจะมองว่าไฟเหลืองคือสัญญาณให้รีบเหยียบคันเร่งนะครับ กลายเป็นว่าเราใช้มันผิดวัตถุประสงค์มาตลอดเลย
คนส่วนใหญ่คิดแบบนั้นค่ะ แต่จริง ๆ แล้วหน้าที่ที่แท้จริงของไฟสีเหลืองก็คือการลบเขตอันตราย หรือ Dilemma Zone นี้ออกมาจากสมการค่ะ
ลบออกไป
ค่ะ ระยะเวลาของไฟเหลืองซึ่งปกติจะอยู่ที่ประมาณ สามถึงห้า วินาที ไม่ได้ถูกกำหนดขึ้นมาลอยๆนะคะ แต่มันถูกคำนวณมาอย่างดี โดยอิงจากความเร็วจำกัดของรถบนถนนเส้นนั้น
อ๋อ มีการคำนวณด้วย
ๆ ค่ะ เพื่อให้ผู้ขับขี่มีเวลาเพียงพอที่จะตัดสินใจได้อย่างปลอดภัย ไม่ว่าจะเลือกที่จะหยุดรถอย่างนุ่มนวลก่อนถึงเส้น หรือเลือกที่จะขับต่อไปให้พ้นสี่แยกอย่างปลอดภัยก็ตาม
สุดยอดเลย
ดังนั้นไฟสีเหลืองจึงเปรียบเสมือนสะพานที่เชื่อมระหว่างความปลอดภัยของการหยุด และความต่อเนื่องของการเดินทาง เป็นหัวใจสำคัญที่ป้องกันอุบัติเหตุในจังหวะที่อันตรายที่สุดค่ะ
พอเข้าใจแบบนี้แล้วมองไฟเหลืองไม่เหมือนเดิมอีกเลยนะครับเนี่ย มันคือการออกแบบที่ผ่านการคำนวณมาอย่างดีเพื่อชีวิตเราจริงๆ
ใช่เลยค่ะ
ซึ่งเมื่อมีทั้งหลักการทางวิทยาศาสตร์และจิตวิทยาที่แข็งแกร่งขนาดนี้ ก็ไม่น่าแปลกใจที่ระบบแดงเหลืองเขียวจะกลายเป็นมาตรฐานสากล แต่การทำให้เป็นมาตรฐานเดียวกันทั่วโลกนี่มันทำยังไงครับ ต้องมีองค์กรกลางเข้ามาควบคุมเลยหรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะ มีองค์กรอย่าง ไอ เอส โอ หรือ International Organization for Standardization เข้ามามีบทบาทสำคัญในการกำหนดคุณสมบัติทางเทคนิคต่างๆ ในมาตรฐานที่ชื่อว่า ไอ เอส โอ หนึ่งหกห้าศูนย์แปด
ไอ เอส โอ ห หก ห้า ศูนย์ แปด
ค่ะ เพื่อให้มั่นใจว่าไม่ว่าเราจะขับรถอยู่ที่ไหนในโลก สัญญาณไฟจะให้ข้อมูลภาพที่เหมือนกันและปลอดภัยเหมือนกัน
ในมาตรฐานพวกนี้มีข้อกำหนดอะไรที่น่าสนใจบ้างครับ ที่คนทั่วไปอาจจะไม่เคยรู้
มีรายละเอียดที่น่าทึ่งเยอะมากค่ะ ตัวอย่างเช่น ความสว่างขั้นต่ำ คือไฟต้องสว่างพอที่จะมองเห็นได้ชัดเจนแม้ในเวลากลางวันแสกๆ หรือความสม่ำเสมอของแสง คือแสงต้องสว่างเท่ากันทั่วทั้งดวง
หามมีจุดมืด
ใช่ค่ะ แต่มีเรื่องหนึ่งที่ดิฉันว่าน่าสนใจเป็นพิเศษ คือข้อกำหนดเรื่องการป้องกัน Sun Phantom
Sun Phantom เงาพระอาทิตย์ ฟังดูเหมือนปรากฏการณ์ธรรมชาติแปลก ๆ เลยครับ มันคืออะไรอะครับ
มันคือปรากฏการณ์ที่อันตรายมากค่ะ เกิดขึ้นเมื่อดวงอาทิตย์อยู่ในตำแหน่งที่พอเหมาะ แล้วแสงของมันส่องกระทบเข้าไปที่หน้าเลนส์ของสัญญาณไฟที่กำลังปิดอยู่ แล้วสะท้อนออกมา
แล้วมันทำให้
ทำให้คนขับมองเห็นเหมือนว่าไฟดวงนั้นกำลังเปิดอยู่ ลองจินตนาการดูสิคะ ว่าถ้าเราเห็นไฟเขียวปลอมๆ ทั้งที่จริง ๆ เป็นไฟแดงจะเกิดอะไรขึ้น
โห แค่คิดก็สยองแล้วครับ ชนกันกลางสี่แยกแน่นอน แล้วมาตรฐานป้องกันเรื่องนี้ยังไงครับ
มาตรฐานกำหนดไว้ชัดเจนเลยค่ะว่า แสงจากหลอดไฟของจริง จะต้องมีความสว่างมากกว่าแสงสะท้อนจากดวงอาทิตย์ หรือ Sun Phantoms ที่อาจเกิดขึ้นได้อย่างน้อย สิบห้า เท่า
สิบห้า เท่า
ค่ะ เพื่อให้คนขับแยกแยะได้อย่างชัดเจนว่าอันไหนคือสัญญาณจริง อันไหนคือแสงสะท้อน
ละเอียดจนน่าทึ่งเลยครับ แต่ถึงจะมีมาตรฐานสากลที่เข้มงวดขนาดนี้ ก็ยังมีข้อยกเว้นในบางประเทศอยู่ใช่ไหมครับ ที่มีเอกลักษณ์เป็นของตัวเอง
มีค่ะ และตัวอย่างที่ชัดเจนที่สุดก็คือประเทศญี่ปุ่น
ญี่ปุ่นเหรอครับ
ค่ะ ถ้าใครเคยไปขับรถที่ญี่ปุ่นอาจจะสังเกตเห็นว่า สัญญาณไฟเขียวของเขาจะมีเฉดสีที่แปลกตาไปเล็กน้อย คือมันจะค่อนไปทางสีน้ำเงิน หรือที่เราเรียกว่าเขียวอมฟ้า
Bluish green
จริงด้วยครับ ผมเคยเห็นในรูปแล้วก็สงสัยอยู่เหมือนกัน ทำไมญี่ปุ่นถึงใช้สีที่ไม่เหมือนกับที่อื่นในโลกล่ะครับ
เรื่องนี้ต้องย้อนไปดูประวัติศาสตร์ทางภาษาของเขาค่ะ ในภาษาญี่ปุ่นโบราณ มีคำว่าเอาอาโอม ซึ่งเป็นคำที่ใช้เรียกรวมๆกันได้ทั้งสีเขียวและสีน้ำเงิน
อ๋อ คำเดียวเรียกสองสีเลย
ใช่ครับ ถึงแม้ว่าในภาษาญี่ปุ่นสมัยใหม่ จะมีคำว่ามิโดริ มิโดริ ที่แปลว่าสีเขียวโดยเฉพาะแล้ว แต่ความเคยชินทางวัฒนธรรมที่เรียกสีเขียวว่าเอา ก็ยังคงฝังรากลึกอยู่
น่าสนใจมากครับ เหมือนวัฒนธรรมกับประวัติศาสตร์ทางภาษา ส่งผลโดยตรงต่อการออกแบบทางวิศวกรรมเลย
ถูกต้องครับ ผลก็คือเมื่อมีการร่างกฎหมายจราจรขึ้นมา จึงเกิดการประนีประนอมที่น่าสนใจ กฎหมายของญี่ปุ่นระบุให้สัญญาณไฟเขียวต้องเป็นสีเขียวอมฟ้าที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้
The bluest shade of green possible สีแดงได้ชัดเจน แต่ในขณะเดียวกันก็ยังคงรักษาความรู้สึกของคำว่าอ้อในทางวัฒนธรรมเอาไว้ได้
เป็นกรณีศึกษาที่น่าสนใจมากเลยครับ
ค่ะ เป็นการปรับมาตรฐานสากลให้เข้ากับบริบทของท้องถิ่นได้ดีมาก
ทั้งหมดที่เราคุยกันมามันเป็นระบบที่ผ่านการคิดและขัดเกลามาเป็นอย่างดีตลอดร้อยกว่าปีเลยนะครับ แต่ในยุคที่เทคโนโลยีกำลังก้าวกระโดดแบบนี้ มันทำให้ผมอดคิดถึงอนาคตไม่ได้เลย ในอีก ห้าสิบ ปีข้างหน้า เราจะยังใช้ไฟจราจรแค่ สาม สีนี้อยู่หรือเปล่าครับ
เป็นคำถามที่มองไปข้างหน้าได้ดีมากค่ะ และคำตอบก็คือมีแนวโน้มสูงว่าเราอาจจะได้เห็นสีที่ สี่ เพิ่มเข้ามาในระบบ
สีที่ สี่
ค่ะ นั่นก็คือไฟสีขาว
ไฟสีขาว เพิ่มเข้ามาเพื่ออะไรครับ และมันจะหมายความว่ายังไง ให้หยุด ให้ไป หรือให้ทำอะไรครับ
ที่น่าสนใจคือไฟสีขาวนี้ไม่ได้มีไว้สำหรับคนขับที่เป็นมนุษย์อย่างเราๆค่ะ
อ้าว
แต่มีไว้เพื่อสื่อสารกับรถยนต์ไร้คนขับ หรือ Autonomous Vehicles โดยเฉพาะ
เดี๋ยวสิครับ สื่อสารกับรถยนต์ไร้คนขับ แล้วแบบนี้มันจะทำงานยังไงครับ แล้วคนขับที่เป็นมนุษย์อย่างผม ต้องทำยังไงเวลาเห็นไฟสีขาว
แนวคิดจากนักวิจัยก็คือ เมื่อรถยนต์ไร้คนขับกลุ่มหนึ่ง มาถึงสี่แยก และระบบกลางตรวจจับได้ว่า มีรถ เอ วี เอส อยู่ในบริเวณนั้นเป็นส่วนใหญ่ สัญญาณไฟจะเปลี่ยนเป็นสีขาวค่ะ
ครับ
พอไฟสีขาวติดขึ้น มันจะเป็นสัญญาณบอกให้รถยนต์ไร้คนขับเหล่านั้น เคลื่อนที่ตามรถคันหน้าไปได้เลย โดยที่พวกมันจะสื่อสารและประสานงานกันเอง เพื่อผ่านสี่แยกเป็นกลุ่มก้อนอย่างราบรื่น
แล้วคนล่ะครับ
ส่วนคนขับที่เป็นมนุษย์อย่างเรา ถ้าเจอสถานการณ์นี้ก็แค่ทำตามคันข้างหน้าไปค่ะ คือถ้าคันหน้าไปเราก็ไป ถ้าเขาหยุดเราก็หยุด
ฟังดูล้ำยุคมาก เหมือนฉากในหนังไซไฟเลยนะครับ มันจะช่วยลดปัญหารถติดได้จริงๆเหรอครับ
ตามทฤษฎีแล้ว มันจะช่วยลดปัญหาการจราจรติดขัดได้อย่างมหาศาลเลยค่ะ เพราะมันตัดปัญหาการลังเลและการตอบสนองที่ช้าของมนุษย์ออกไป
อืม
นอกจากเรื่องไฟสีที่ สี่ แล้ว อีกแนวคิดหนึ่งที่กำลังพัฒนาอย่างรวดเร็ว และอาจจะได้เห็นก่อนก็คือ ระบบจราจรอัจฉริยะหรือ Smart Traffic Systems ค่ะ
ระบบแบบนั้นมันจะทำงานยังไงครับ มันจะรู้ได้ยังไงว่าตอนนี้ถนนเส้นไหนรถเยอะ เส้นไหนรถน้อย
ในอนาคตอันใกล้ สัญญาณไฟจราจรจะไม่ทำงานตามเวลาที่ตั้งโปรแกรมไว้ตายตัวอีกต่อไปค่ะ แต่มันจะเชื่อมต่อกับข้อมูลแบบเรียลไทม์จากเซ็นเซอร์บนถนน กล้อง เอ ไอ และข้อมูล จี พี เอส จากรถยนต์ทุกคัน
โอ้โห ดึงข้อมูลจากทุกที่เลย
ค่ะ เพื่อวิเคราะห์ปริมาณการจราจรในทุกทิศทางณเวลานั้นจริง ๆ แล้วปรับเปลี่ยนจังหวะของสัญญาณไฟให้เหมาะสมที่สุดค่ะ
เป้าหมายสูงสุดที่อะไรครับ
คือการสร้างปรากฏการณ์ที่เรียกว่า คลื่นสีเขียว หรือ Green Wave ที่ช่วยให้การจราจรลื่นไหลไปข้างหน้าได้อย่างต่อเนื่อง ลดการหยุดรถโดยไม่จำเป็นให้ได้มากที่สุดค่ะ
จากที่เราคุยกันมาทั้งหมดในวันนี้ทำให้เห็นเลยว่าสัญญาณไฟจราจรที่เราเห็นจนชินตา มีวิวัฒนาการที่น่าทึ่งมากนะครับ
ค่ะ
จากจุดเริ่มต้นที่เกือบจะเป็นหายนะด้วยตะเกียงแก๊สในลอนดอน สู่การผสมผสานของวิทยาศาสตร์ และจิตวิทยาในการเลือกสี ความสำคัญของไฟสีเหลืองที่หลายคนมองข้าม
และตอนนี้ก็กำลังจะก้าวไปสู่อนาคตที่มันจะฉลาดขึ้นและคุยกับรถยนต์ได้เอง
ใช่เลยครับ
สิ่งที่เราเห็นจนชินตาทุกวันตามสี่แยก แท้จริงแล้วมันคือระบบความปลอดภัยที่ผ่านการคิดค้น วิจัยและออกแบบมาอย่างละเอียดถี่ถ้วน เป็นเหมือนการสนทนาแบบเงียบๆผ่านการใช้สี เพื่อจัดการความปลอดภัยให้กับผู้คนนับล้านบนท้องถนนในทุกๆวันค่ะ
และก่อนจะจากกันไป มีข้อคิดที่น่าสนใจอย่างหนึ่งที่อยากจะทิ้งท้ายไว้ครับ
เชิญเลยค่ะ
ครั้งต่อไปที่ขับรถตอนกลางคืน ลองสังเกตไฟถนนดูนะครับว่าเป็นแสงสีเหลืองนวลหรือสีขาว เพราะมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญอีกเช่นกันครับ
อ๋อ เรื่องนี้ก็น่าสนใจ
ไฟสีเหลืองมักถูกใช้ตามสี่แยกที่ซับซ้อน เพราะแสงสีเหลืองช่วยให้เรามองเห็นวัตถุในระยะใกล้ได้ดีกว่า ในขณะที่ไฟสีขาวสว่างๆจะเหมาะกับถนนทางตรงยาวๆ เพราะช่วยให้มองเห็นได้ไกล
เป็นอีกชั้นของการออกแบบเพื่อความปลอดภัยที่ซ่อนอยู่
ใช่เลยครับ คำถามคือ ยังมีสิ่งของอะไรอีกบ้างรอบตัวเรา ที่มีการออกแบบอันลึกซึ้งซ่อนอยู่โดยที่เราไม่เคยรู้มาก่อน
เป็นยังไงกันบ้างครับ ใช่เนื้อหาที่คุณตามมาหาอยู่หรือเปล่า หากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราความรู้นอกห้องเรียนกันด้วยนะครับ วันนี้พวกเราขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ ขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่กับการค้นพบครั้งหน้า สวัสดีครับ